สิริธิติมาติเตโชชยสินทิมหินทิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสัมพันตรายนิวารณสมาตาสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะอันตุตรสตมังคลานุภาเวนะชัมพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะนวโลโกตรธรรมานุภาเวนะอันทังกิกมังคานุภาเวนะอันตสมาปติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสันตญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัมปัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมปปริตตานุภาเวนะรัตนาตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปันตวะทุกขโทมนัสสุปหายาสาวินัสสันตุสัมภอันตรายาปิวินัสสันตุสัมปสังกัมปะตุยหังสมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวาสชีเวนะสมังกิโกโห
ตุสัพ
ปทาอากาสปัมปตวันภูมิกังคามหาสมุ ทาอารักขกาเทวตาสทาตุมหิ อนุรักขันตุภวตุสัมปมังคลังรังคันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรังคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต นักขัตตยังขภูตานังปปังกหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนันตวาเตสังอุปันทเวนะกันตยังขภูตานังปปังกหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเวนะขันตยาขภูตานังปปังกา นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวะเตสัง อุปัฏฐเว